สวัสดีค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะพาเข้าเมืองกันบ้างนะคะ เพราะว่าในคลิปกันก่อนนะคะ เราพาไปนี่ค่ะ เป็นบ้านต้นไม้เนาะแล้วเราก็มีรถคันใหม่สีแดงนะคะคันนี้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเรามีรถแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราก็สามารถพาเข้าเมืองได้แล้ว เพราะว่าเรามีรถแล้วใช่ไหม ในคลิปวันนี้นะคะ เราจะพาไปเปิดกล่องรีวิวซีรีส์ Towns นะคะ เราก็จะไปอยู่ในเมืองกันแล้ว เราก็จะมาแกะเซตแรกของซีรีส์ Town นะคะ เซตในวันนี้ก็คือ Boutique Fashion Set นะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าสตรี ให้แบบว่าสาวๆนะคะ ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปช้อปปิ้งกัน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเซตบูติกนะคะ จะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะในเซตของบูติกนะคะ ก็จะมีของทั้งหมดตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เหมือนกับในทุกๆเซตเลยนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็น guidebook นะ อันนี้ก็จะเป็นไม่เหมือนกับทุกๆกล่องที่เราเคยแกะมานะคะ เพราะอันนี้นะคะจะเป็นซีรีส์ Towns นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าไปในเมืองแล้วนะรอบนี้นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ในเมืองทั้งหมดนะคะ เขาก็จะมีเซตนะคะ หลายๆเซต ถ้าเราซื้อมาประกอบกันนะคะ เราก็จะได้เมืองแบบนี้เลย โอ้ยน่าเล่นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ ด้านในนะคะ ก็จะมีแนะนำสาวๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่อันนี้ถ้าดูแล้วจะอยากเสียเงินอีกทันที เพราะว่าเขาจะอธิบายให้เราเห็นนะคะว่า ถ้าเราอยากต่อเมืองแบบไหนนะคะ เราก็ซื้อเซตไหนนะคะ ไปประกอบกันได้บ้างนะคะ แล้วก็มีสาวๆที่แบบว่าแต่งตัวแบบว่าโมเดิร์นมากๆนะ แล้วก็ทันสมัยสุดๆนะคะ สมกับ อยู่ในเมืองเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราก็สามารถไปซื้อมาประกอบได้นะคะ อันนี้เรายังไม่มี ตัว Towns นะ เรายังไม่มีตัวบ้านแล้วก็ตัวตึกนะคะ ยังไม่มีอาคาร เราก็ต้องไปซื้ออาคารนะคะมาเพิ่มเนาะ แล้วก็สร้างเป็นเมืองให้เราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเซตนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราเห็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ราวนะคะ แขวนชุดนะ แบบว่าหรูหรามากๆ สมกับเป็นซีรีส์ Towns นะนี่นะคะ ก็เป็นแบบว่าราวแขวนชุดนะคะ แล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นหุ่นนะคะ เป็นหุ่นใส่ชุดนะ ขนาดหุ่นเขายังมี detail นะคะ แบบน่ารักมากๆ ดูความละเอียดของเขานะคะ มีโบตรงนี้ด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เอาไว้ให้ ชุดมาใส่ แล้วอันนี้ก็เอาไว้แขวนชุดนะคะ ในร้านบูติกนะคะ ก็คือแบบในร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ในเมืองนะ แล้วก็ ถ้ามีลูกค้าเข้าร้านใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีนี่นะคะ กระจกนะคะ มีกระจกรองชุดนะคะ นี่ สวยงามมากนะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบว่ากระจกส่องได้ด้วยนะคะ เอาไว้รองชุด นี่นะคะ ด้านหลังนะ นี่ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ดูความขาตั้งนะคะ ละเอียดมากนะ นี่นะคะ แล้วก็มีลวดลายด้วย เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นลวดลายแบบสวยงามนะคะ เราตั้งกระจกไว้ตรงนี้ แล้วนี่ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้อก็ยังมีความสวยงาม เห็นไหมคะ มีโบนะคะ แล้วก็เป็นสีทองหรูหรามากนะคะ เราก็เอาไม้แขวนเสื้อแขวนไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับร้านขายเสื้อผ้านะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดนะคะ เขาก็มีชุดมาให้เรา2ชุดนะคะ แบบว่าดีไซน์ก็คือแบบโมเดิร์นมากๆนะ ทันสมัยหรูหรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฮโซโบใหญ่นะ นี่นะคะ เป็นโบสีน้ำเงินนะคะ เป็นโบด้านหลัง แน่นอนว่าชุดนะคะ แกะแล้วก็ถอดใส่กับตัวเล่นของเราได้นะคะ นี่นะคะ ชุดนะคะก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไซส์ ตัวเล็กนิดนึงนะคะ จะเป็นไซส์ของพี่สาวนะคะ หรือว่าน้องสาวนั่นเอง จะไม่ใช่ไซส์คุณแม่นะคะ ถ้าไซส์คุณแม่ก็คือจะเป็นไซส์นี้ ไซส์คุณแม่จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็สามารถพาลูกสาวนะคะ มาลองชุดได้นะ คุณแม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ นี่นะคะ ชุดก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ถ้าใส่แล้วต้องสวยมากแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้ ไม้แขวนตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาแขวนชุดได้นะคะ เพราะว่าชุดตรงนี้นะคะ สามารถถอดแล้วก็ใส่ได้ด้วยนะคะ จะเอาไปใส่กับตัวเล่นก็ได้ หรือว่าจะแขวนไว้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราแขวนให้ดูนะว่าพอใส่ไม้แขวนแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ ก็แขวนชุดไว้ได้เลยนะ แล้วก็หุ่นนะคะ หุ่นใส่เสื้อตรงนี้ก็สามารถใส่ชุดเข้าไปได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถนะคะเอาหุ่นนะคะใส่ชุดลองเสื้อแล้วก็นี่เลยค่ะ ก็สามารถแขวนชุดสวยๆนะคะ เราก็จัดร้านนะได้สวยงามนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นไซส์เดียวกับชุดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะแอบโป๊แล้วก็เปลี่ยนชุดให้ดูนะ หลับตากันด้วยนะคะ จะถอดแล้วนะ แอบอยู่หลังกระจกนิดนึงนะคะ โป๊โป๊ นี่เราก็สามารถนะคะเอาชุดนะคะมาแขวนได้เหมือนกัน นี่นะคะก็ ถอดชุดนะคะก็มาแขวนนะคะ นี่น่ารักมาก น่ารักใช่ไหมล่ะ นี่นะคะก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้เลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถแขวนชุดได้นะคะ แล้วก็สามารถให้น้องนะคะเปลี่ยนชุดได้ด้วย แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ดูนะคะ พอน้องเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ก็น่ารักขึ้นมากเลยนะคะ เป็นสาวสังคมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จากเมื่อกี้ยังเป็นสาวน้อยบ้านนาอยู่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะสามารถเอาชุดนะคะที่มีอยู่ในเซ็ตบูติกชุดนี้นะคะ มาเปลี่ยนใส่ได้นะคะ แถมยังมีกระจกให้เราแต่งตัวด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อชุดเซ็ตชุดนี้มาเล่นนะคะ นอกจากจะได้ร้านบูติกนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าในเมืองแล้วนะคะ ก็ยังได้ชุดนะคะ อีก2ชุดสวยๆน่ารักน่ารักตรงนี้เลยเอาไว้เปลี่ยนเล่นกับตัวเล่นที่มีอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แต่งตัวสวยแล้วขอไปเดินเที่ยวในเมืองก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากติดตามนะคะคลิปอื่นๆของเราด้วยนะ แล้วก็ในคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปแกะกล่องซินวานี่น่ารักน่ารักกล่องไหนเซตอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ